กันมาแล้ว
โอ้น้องกันนะ
ไปไหนมาน้องกัน
อะไรนะ
น้องกันไปหลบอยู่ในเทปมา ยังไม่ได้เป็นฟุต
อ่ะเปิดภาพบรรยากาศมานิดนึงเดี๋ยวปิดท้ายสัมภาษณ์กันแล้วกันรอบแรกนะคะกันกับยิปซี
น่ารักอ่ะ
พี่แจ็คตอบเขาหน่อยพี่ป้องเล่นหรือเปล่าน้ำซอสทราย
เปลี่ยนตัวแล้วล่าสุดเพราะว่ากระบือบานนี่แหละ
หล่อบงใช่ไหม
กระบือบง แรงนะเกลียดไปแล้วบ้าง
แต่มันติงมันหนังมันติงต้องจริงนะ
เมื่อคืนดูไม่ไหวจริงๆคุณผู้ชมดอกโศกเลิศสุดน้ำเน่ามากโอ้
โอ้เรียกว่าติดดอก
เออ
จริงนะคะลูกพี่แจ๊คกับน้องฤทธิ์ที่สนามบิน
โศก
แบบ ใส่หมวกตาเลอะ
แม่กับลูกหรือเปล่า
เออ
ไม่ใช่
ใช่
ดีนะแม่กับลูก
เพลงพิมพ์ไว้ในใจนะคะก็ในเรื่องอ่ะน้องยิปซีรับบทเป็นซูเปอร์สตาร์สาวค่ะ แล้วเสร็จทีนี้นางก็แบบว่าคือแล้วน้องกันเป็นคนธรรมดาแล้วมาเจอนี่เป็นแบบฉากในผับอะไรเงี้ยแล้วยิปซีก็เต้นอยู่แล้วน้องกันมาเจอแล้วก็เพ้อคือจะเป็นแบบมีเขาเรียกอะไร ซี จี เข้ามาด้วยแบบมองแล้วเหมือนแบบแมทริกอะทุกคนหลุดหมดแต่กันแบบเพ้อเจ้ออะไรเงี้ย
หรอ อ๋อ
แล้วกันบอกว่า พูดพูดหลังไมค์นะ คือก่อนสัมภาษณ์
อ่า
พี่ผมไม่รู้ก่อนว่าเป็นยิปซีเนี่ยพอผมบอกเพื่อนโอ้โหเพื่อนดีใจมากเลยเพื่อนแบบโอ้โหชอบยิปซีใช่แต่
รออิจฉากันเลย อิจฉาปั้นจัน
ใครเพื่อนใครพี่รุธเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ได้
พี่รุธ
ฉันก็แซวอย่างนี้แหละ
เออ
ฉันแซวบอกว่ามันเล่นผิด MV เปล่าคะ แรงเออยิปซีก็น่ารักนะ
เออ
น่าร
นางเพิ่งไปเชียังใหม่กับปั้นจันมา
ก คุยเขาหวานหวานแล้วก็ไป
นาง in love กันจริงนะโอ
เออ
ถ่ายรูปกันแบบว่าสวีทวิว
้ แล้วเปิดอะ open มากอะ
ใช่กันเมื่อไรออกมาเนี่ยออกมาแป๊บเดียวมามาจ้องหน้านะคะก็เขินเขาเขินจริงจังแบบเออเขาเขินทุกคนละ
ใครเขินน้องกัน
Gun Napat ของเรานะคะ
แพ้ความขาวไงเออ
จริงนะคะ
ผู้หญิงขาว
ตั้งแต่เต้ยอุ้ยโชคดีว่าข่าวเลย
เออ
เห็นเต้ยถ่ายกับหมากนะอื
เนาะ
ม
เดี๋ยวนี้เขามีแฟนคลับแบบเป็นแบบหมากเต้ยหมากเต้ยเอ้อ
โอ มิ้นกูล่ะสู้ละมิ้นมิ้น
เออ
นะ
เออเห็นไหม
บอกให้ดีกันได้ละ
คือจะงอนทำไรเนี่ยเอออ่ะถ้าเต้นนะเหนื่อย ไม่ออกมาเนี่ย Gun Napat เนี่ย เออเดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศกันไหม
หรือออกมาแล้วเราไม่เห็น
อ่ะไปดูสัมภาษณ์ก่อนเลย
เมา
ออกมาแล้วนี่ออกมามองหน้
ออกมาแล้ว
ว้า
เฮ้ยแต่ก็
า
ออกมาเตี้ยกว่านางเอกอีก
ขาวอยู่นะ
โอ้ยอย่าว่างเขาสิ
แรง
ชอบว่านั่นเจอ Gun Napat อ่ะ
น่ารักตัวเล็กน่ารักโอ้ยรักยิ้ม
เออ แล้วเขาบอกว่าตอนฉากที่เขามองตากันอ่ะยิปซีจะมองมองเออกันจะมองตายิปซีแต่ยิปซีมองตรงไหนรู้ไหม
เอ้ยมองตรงอื่นมองไหน
แล้วยิ้มเหรอ
มองคางทำไมเอ๊ะมองคางทำไมอ่ะ
มองทาง
การทำคางหรือเปล่า
ไม่ใช่
นางบอกว่าเวลามันต้องหาจุดโฟกัสเออถ้ามองตาแล้วมันจะเขินเดี๋ยวมันจะกินกัน
อ๋อ
ถ้าพี่จะมองตรงไหน
ไง มองไหนอ่ะเออ
มองต่ำไปอีก
มองไหนของกันวะ แต่กันช่วงล่างแน่นนะอืมจริงนะไปฟังสัมภาษณ์ก่อนละกันอันแรก
อ่า
เออ
แล้วก็มีเดี๋ยวมีคู่ยิปซีช่วงหน้านะคะรวมทั้งแรปเตอร์ก็มาแล้วค่ะไปดูกันก่อนละกัน
ค่ะ
กันละกันเออหล่อขึ้นใช่
หล่อนะเนี่ยเออ
หล่อหล่อ
ไปดูเลยค่ะ
ขาวขึ้น
ค่ะ
สวัสดีครับ
น้อง Gun Napat นะคะ
ครับผม
ค่ะวันนี้มาถ่ายพิมพ์ไว้ในใจเรื่องราวเป็นไงบ้าง
มาถ่าย MV ครับผมพิมพ์ไว้ในใจครับ
ค่ะ
เรื่องราวก็เป็นผู้ชายธรรมดาที่ที่ไปเจอ ผู้หญิงที่ที่เขาแบบว่าเป็นดาราในเรื่องนะฮะใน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  MV แล้วก็วันนี้มาเจอนางเอกครั้งแรกเหมือนกัน คือผมไม่รู้มาก่อนว่าว่าเป็นพี่ยิปซีฮะ
เอาเหรอ
ผมผมเจอว่าผมแบบดีใจมากเพราะว่าเราติดตามผลงานไม่ใช่ไม่ใช่คือเราเราได้ดูดูหนังเขาดูภาพยนตร์เขาแล้วเราก็แบบเออเพื่อนๆทุกคน
เอาอีกแล้ว ค่ะ
ชื่นชมหมดเลยนะครับผมก็แล้วก็วันนี้ได้มาถ่ายกับพี่เขาก็รู้สึกดีใจครับแล้วก็แล้วก็เออตอนแรกๆก็ยังเกร็งอยู่ตื่นเต้นมากเหงื่อแตกพากเลยแล้วแบบว่าไม่ต้องบิ้วเลยแบบว่ามันถ้าไม่ใช่ชั้นสั่นตึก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 ที่มาเองนะครับผมแล้วก็แล้วก็พอคุยไปเรื่อยก็ก็เริ่มสนิทแล้วนะฮะ
เออ ตื่นเต้นจริง อ๋อ เออค่ะจริงๆพี่ยิปซีมาผิด MV นะต้องไปเล่นของพี่รุจเอาเล่น
ครับผมพี่รุ้
ไปไม่ถูกเลย
ไม่พี่รุ้บอกว่าเมื่อกี้บอกว่ามีให้สลับอะไรกันด้วยทุกอย่างเลย
โอ้อาเป็นไงบ้างคะเรื่องราวที่ที่วันนี้คือเรารับบทเป็นอะไรเอ่ย
รับบทเป็น เป็น Gun ครับ
หนุ่มน้อยในกองเนี่ยเหรอคะ
หนุ่มน้อยซึ่งซึ่งเอ่อเหมือนกับมีจินตนาการเป็นของตัวเอง ซึ่งแล้วก็แล้วเขาไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งที่น่ารักมากๆก็คือพี่ยิปซีนะฮะแล้วก็ ผู้หญิงคนนี้เนี่ยเป็นคนที่เหมือนกับเป็นซูเปอร์สตาร์
ค่ะ
เดินแบบเป็นนางแบบแล้วก็แล้วก็แบบว่าโด่งดังมากๆแล้วก็เจอเนี่ยกันเชื่อว่าคือในบรรยากาศใน
ค่ะ
MV เนี่ยทุกคนจะตะลึงในความงามของผู้หญิงคนนี้มาก
เออ
นะครับแล้วก็พอผู้ชายคนนี้มีจินตนาการแล้วก็แบบเหมือนกับเหมือนกับว่าเขาคิดว่า เขาหยุดเวลาได้
อืม
นะครับทำให้บรรยากาศรอบๆเนี่ยทุกคนแบบหยุดหยุดเวลาหยุดปุ๊บแล้วก็แบบเขาก็ได้มีโอกาสเดินเข้าไปใกล้ๆผู้หญิงคนนี้แล้วก็ร้องเพลงให้ฟังต่อหน้าใกล้ๆซึ่งเป็นบรรยากาศที่แบบเขามีความสุขมากในเวลานั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็คือพิมพ์ไว้ในใจนี่ก็ร้อง
ใช่เหมือนกับเพ้อฝันเลยฮะเพลงนี้เพลงนี้ก็เอ่อจะบอกว่าดีใจเพราะว่าเป็นตัวแรกที่จะมีแบบเหมือนกับมี
จีบ
ซี จี ด้วยมีเป็นดวงจันทร์มีเป็นดวงดาวด้วยนะครับผมในในตรงนี้ฮะ
อ่า ค่ะเปลี่ยนกี่ชุดคะวันนี้
ตอนนี้เปลี่ยนไปสามแล้วครับ
ค่ะ
ครับหลังจากชุดซิงค์ลายซิงค์ไปแล้วก็เป็นเส้นเรื่องอีกสองชุดครับผม
อ่า ค่ะดีใจไหมคะได้ยิปซีถูกโฉลกกับสาวขาวๆตั้งแต่เต้ยตั้งแต่
ครับผมก็ดีใจครับดีใจแล้วก็ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ๆทีมงานที่เลือกนางเอกให้แต่ละคนแบบว่าน่ารักทุกคนเลยนะครับผมขอบคุณมากๆนะฮะ
โม ค่ะ ไม่ได้ออเดอร์เองนะคะ
ไม่เคยออเดอร์ครับคือวันนี้เพิ่งมารู้สดๆหน้ากองเลยนะครับก็ก็ตอนแรกก็ตกใจเหมือนกันแล้วก็แล้วก็เออดีใจที่เป็นพี่ซีครับ
ค่ะ ค่ะพี่พันจันทร์ก็แอบมาด้วยนี่
ใช่แต่ผมไม่เห็นผมไม่เห็นเขา <laughs> นะฮะ
ค่ะไปพูดถึงเพลงบ้างก็ตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดก็ปล่อยไปแล้วด้วย
ไปไปแล้วครับผมช่วงก่อนสงกรานต์ที่ผ่านมานะฮะ
โหลดเลย อ่าอืม
ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ดอกจันหนึ่งสองสามสองสามหนึ่งศูนย์นะครับผมเป็นเพลงที่ผมแต่งเองนะทั้งเนื้อร้องทำนองนะครับยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับส่วน MV เนี่ย
ค่ะ
เร็วๆนี้ได้ชมแน่นอนนะครับผมบรรยากาศจะเป็นไงเนี่ยก็เดี๋ยวรอดูแล้วกัน
ค่ะ คนชอบไหมคะก็ต้องชอบเลยเนาะ
ชอบครับผมว่าชอบผมว่าชอบนะ
ค่ะเออแต่งเองด้วย
นะ ครับ ครับผมแต่งเองครับ
อืมค่ะอ่ะบ้านไม่ใช่บ้านนี้มีรัก
อ่า
เพื่อนเอ้ย
ลูกพี่ลูกน้อง
เป็นไงบ้างคะ
สนุกมากครับเป็นถ่ายทำไปตอนแรกแล้วนะครับแล้วก็ได้เจอพี่ๆทีมงานทีมใหม่ทั้งหมดเลยนะครับรู้สึกผูกพันแล้วก็แล้วก็เริ่มเริ่มสนิทแล้วนะตอนแรกก็ยังมีเกรงๆอยู่บ้างไม่รู้ว่าจังหวะจะเป็นยังไงก็แบบว่าได้พี่ๆผู้กำกับนะฮะพี่เกลือพี่กิ๊กนะฮะแล้วก็เฮียหมู
เออ ค่ะ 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 เออ
พี่อู๊ด นะครับแนะนำจังหวะต่างๆว่าซิทคอมเนี่ยจะเป็นยังไงแล้วก็แล้วก็วันที่สองก็เริ่มจะ
ค่ะ
flow มากขึ้นก็จะมีแบบว่านัดแนะกับพี่โน่ว่าเฮ้ยเราเพิ่มบทกันเองไหม
ค่ะ
โดยที่ไม่บอกผู้กำกับเล่นสดในฉากเลย <laughs> นะครับผมก็สนุกดีครับผมเป็นบรรยากาศที่
ค่ะ
เอ่อเหมือนกับครอบครัวครับไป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 เจอครอบครัวใหม่แล้วก็จะเป็นครอบครัวที่เอ่อน่าจะอยู่กันยาวเลยนะครับผม
ค่ะก็มีเงินเก็บเนาะตลอด
<laughs> ใช่ครับก็ถือว่าเป็นเป็นงานที่เรียกได้ว่า เป็นอู่ข้าวอู่น้ำของ Gun กับพี่โน่ <laughs> นะครับผม
ได้เรียนไปด้วยเนาะ
ครับผม
ค่ะจากนี้จะมีโปรเจกต์อะไรต่อไหมคะเหมือนกัน
โปรเจกต์อะไรต่อเลยฮะก็คงจะเป็น
ละคร TV ไหมละครยาวไหม
ละครยาวยังยังไม่แน่ครับยังไม่แน่ครับก็ต้องรอลุ้นว่าปลายปีจะมีจะมีงานหรือเปล่านะครับแต่ว่าอันนี้ก็ก็อดใจรอแล้วกัน
ค่ะ ค่ะก็มีงานอีเวนต์ตามบ้าง
นะครับ ครับผมก็ตอนนี้มีงานอีเวนต์ครับใครที่พบปะนะครับพี่ๆ
ค่ะ
น้องๆชาวต่างจังหวัดหรือว่าใครที่ได้เห็นการทำงานต่างๆก็อย่าลืมไปทักทายกันแล้วก็ไปให้กำลังใจซึ่งกันและกันด้วยแล้วกันนะครับ
ค่ะ เขาบอกว่าวันนั้นแฟชั่นไอแลนด์แทบพังอะค่ะ
โอ้ครับก็มีบ้างฮะก็วันนี้คนเยอะแล้วก็เป็นงานแรกๆที่ Gun ได้มีโอกาสมาร้องเพลงด้วยดีใจที่แฟนๆยังติดตามผลงานของ Gun อยู่แล้วก็แฟนคลับไปเยอะมากฮะ
อืม
แบบว่า ม็อบเสื้อฟ้าเต็มห้างเลยนะครับผม <laughs> มีป้ายไฟด้วย
เออ
นะครับน่ารักมากเลยก็ขอบคุณมากๆแล้วก็แฟนๆที่ ช้อปปิ้งกันแถวนั้นก็ไปเจอกันที่นั่นด้วยนะครับ
อืมค่ะย้ำอีกทีนะคะเพลงพิมพ์ไว้ในใจนี่ไม่ได้แต่งให้ใครเป็นพิเศษเลย
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีครับ
ทุกคนพิมพ์ไว้ได้ตลอด
ทุกคนพิมพ์ได้หมดครับ
แฟนคลับทุกคนใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมแล้วก็อย่าลืมกดพิมพ์ดอกจันหนึ่งสองสามด้วย
ใช่
มาพิมพ์ไว้ในใจนะครับผมนี
ค่ะ พิมพ์ดาวไม่เกี่ยว
่ ไม่เกี่ยวเอาแยะไปอีกแล้ว
โอ้ขอโทษ
ครับผม
อ่ะก็เดี๋ยว MV ได้ดูวันไหนคะ MV เพลงนี้
MV นี้ดูวันไหนแหละฮะเดี๋ยวต้องรอดูอีกต้องติดตามว่าจะเป็นวันไหนแต่ว่าก็ตอนนี้ก็คือวันนี้ถ่ายแล้วนะครับแล้วก็คงจะใช้เวลาในการตัดต่อสัก
อ่า
แป๊บหนึ่ง
อ่า
แล้วเดี๋ยวได้ดูกันแน่นอนครับกับ เอ็ MV ตัวนี้ครับผม
เร็วๆนี้เนาะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ที่สุดเลยอ่ะ number one ถ่ายรูป
ไปมากอะแต่ แอบรักพวกเขา
ไปดูพี่ Gun ต่อดีกว่านะคะก็ดูสัมภาษณ์ตอนยิปซีแล้วกันไปดูความเขินอายของเขาทั้งคู่
ค่ะ เนาะเจอขาวอีกแล้ว
ฟัง แล้วการเรียกพี่เรียกยิปซีว่าพี่อ่ะแล้วพี่ก็ฮะหรอ <coughs> เออซีเป็นพี่จริง
โอ้แต่มันก็คนละสีจริงเหมือนกันเนอะ
น้องกันไม่ชอบน้องแกรนบ้างเหรอ
อะไรนะ
น้องกันไม่ชอบน้องแกรนบ้างเหรอ
ขาวๆใช่ไหมอ๋อ
นะอยู่ใกล้กันอะไรอย่างเงี้ย
นางอาจจะชอบก็ได้แต่นางเขินจริงเออยิปซีก็แบบแพ้ความเข้มอยู่แล้วไงปั้นจันอย่างเงี้ยอ๋อ
อ๋อ เข้มเข้ม
พี่รถอย่างเงี้ย
อืมพี่ลุ้นเลยล่ะตั้งแต่ MV แล้วแต่ล่าสุดยิปซีจะไปมาเป็นนางเอก เอ็กแซก นะคะ
เอาเหรอ
จริง
ไม่ตายละมันก็วนเวียนกันอีกแล้ว
โอ
เออ้วางนะแล้วพี่รุดติดด้วยอ่ะ
เออ
กลัวพี่รุดแบบ
โอ้ว่ะ
ติดแตกใส่จนปวดหัว
ฉันจะออก
แล้วเขาเลิกกันแบบไม่ค่อยแฮปเนาะโอ
แน่เลยอ่ะ โอ้
ไม่ happy ใครเลิกใครอ่ะ
้
ซีเลิกมา
ใช่ไหม
ตามข่าวนะ
เหรอ
ตามกระแสข่าวอันนี้ไม่รู้เรื่องด้านหลังนะ
แน
ว้าว
่เออ
อันนี้ไม่สนใครจะเลิกนะ
แต่ชอบชุดพี่ที่แบบ
เออ ฮะ
เว้าข้างหน้าโอ้โห
อ๋อเมาอันนั้นไม่รู้เรื่องจริงค่ะ
แล้วต่ำน้องกันนะนะนมนมนม
อันนั้นไม่รู้จริงๆนะคะไม่ตั้งใจน้องเขาไม่มีปฏิกิริยากับพี่แล้วค่ะเจอกันมายาวนานแล้วนะคะการหลอกขึ้นจริงเนาะ
เออ เออ คมเข้มอ่ะ
รอ
อืม
คือดำเนียนอ่ะโอ้ก็เนียนอ่ะ
หรอ
จะรออ่ะ
เออเขาก็เขินกันจริงเนาะเออได้กันปะจบปะ
เขาน่าจะสูงอีกนิดเนาะ
ได้แค่นี้แหละตัวเสริมต้นเอาเธอ
เออ
ไม่ได้แล้วใช่ไหม
อ่ะไปดูกันแล้วกันนะคะก็ไปดูเบื้องหลังด้วย
อ่า
กูเต้นตั้งนาน <laughs> เล็กต้าเต้นเมื่อไหร่จะออกมาวะเต้นอยู่เลย
แล้วต้องฟีดตัวเองด้วยนะ
เออใช่อ่ะไปดูเลยนะคะยิปซีกับน้อง
เออฟีดตัวเองด้วย
Gun Napat จากกับพิมพ์ไว้ในใจ
ค่ะ
ค่ะไปดูเลยค่ะ
ค่ะ
สวัสดีรอบสองครับ
ค่ะเป็นคู่พระนางจากพิมพ์ไว้ในใจนะคะ
ใช่ครับผม
ค่ะน้องซีวันนี้มาเป็นนางเอกของน้องกันต้องเรียกน้องเนาะ
เหมือนกัน
น้องน้อง
รู้สึกยังไงบ้างคะ
ค่ะรู้สึกแก่ค่ะ
โอ้ไม่หรอก
ไม่ใช่ก็รู้สึกดีใจค่ะเพราะว่าเออยิปซีก็ติดตามเพลงน้องก็เห็น เอ็ม โอ MV แล้วเพลงเขาเพราะอืม
ค่ะ เขาบอกว่านางเอกของน้อง Gun Napat เนี่ยสวยทุกคน
จริงเหรอ
ว่าไงบ้าง
ก็ไม่สวยคนนี้หรือเปล่าอ๋อ
เอ้ ยถล่มจบไปไหน
ถล่มถล่ม
ค่ะ
ค่ะ
น้องกันตอนแรกคือไม่ทราบว่าเป็นพี่ซี
ไม่ทราบเลยครับเพิ่งมาทราบตอนที่มาถึงที่กองนั่นแหละครับแล้วก็ได้เจอที่ห้องแต่งตัวก็แบบเอ้าพี่ซีมาเล่นอะไร <laughs> ดีใจมากครับผม
เออค่ะเพราะว่าเห็นบอกว่าเพื่อนๆที่มหาลัยก็
ครับ ผมกรี๊ดมากครับเพราะว่าไปดูไปดูไปดูหนังด้วยกันนะครับผมที่ที่ได้เล่นก็คือเรื่องส
อ่า
ค่ะ
คส
อ่า
นะครับภาคแรกภาคสองไม่ได้ดูนะครับก็
ขอบคุณมากนะคะอย่างน้อยก็ยังดูภาคหนึ่ง
ไม่ต้องเล่าหมด
ใช่เพราะว่าภาคสองเราเล่นละครเวทีครับ
อ๋อ
ก็คือไปดูกันแล้วก็แบบเฮ้ยกรี๊ดมากแบบว่าเฮ้ยเฮ้ยอยากไปอยากไปอยู่ที่ไหนกองอยู่ที่ไหนบอกไม่ต้องมาไม่ต้องมาอะไรอย่างงี้
อยากไปเสม็ดงี้
เขาเรียกว่าไม่ใช่
ในเรื่อง
อ๋อในเรื่องใช่ไหมใช่ใช่ใช่ครับผม
ใช่ เออค่ะเป็นไงคะมาเจอตัวจริง
ครับเตอจริงเกรงมากครับตอนแรกผมไม่เคยคุ้นเคยกับ
ค่ะ
ครับกับพี่เขาเนี่ย <laughs> ก็เลยก็เลยแบบว่า take แรกจะเกรงนิดนึงแต่ว่าพอ take สอง take สามเนี่ยพอแบบได้พูดคุยกันมากขึ้นแล้วก็แล้วก็นะครับก็เริ่มแบบว่าเล่นหัวกันแล้ว
เล่นหมดแล้ว
ไม่ถึงขนาดนั้น
ค่ะแพ้ความขาวไหมคะเพราะว่าน้องกันได้ร่วมงานกับนางเอกแต่ละคนเอกเต้ย
ก็ชินชินแล้วนะครับจริงๆแล้วชินแล้วแต่ว่าก็ขอบคุณพี่ๆทีมงานมากที่เลือกนางเอกให้กันแต่ละคนนี่แบบว่า
เอานะ
น่ารักทุกคนเลย <laughs> ครับผม
กันไป ค่ะพูดถึงเนื้อหาของเพลงบ้างวันนี้น้องซีมารับบทเป็น
ค่ะ
มารับบทเป็น
โอ๊ยเป็นบทที่ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ค่ะแล้วบท
อ่า
นั่นคือ
เป็นซุปตา
อ่าเป็นสาวสวยนางแบบอย่างนี้
อืมเป็นแบบสาวสวยแบบแบบเลิศเลิศเชิดเชิดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยอืมค่ะ
สูงส่งสูงส่ง ครับผม
แล้วไงคะแล้ว Gun Napat มาเจอยังไงคะ
เขาก็มาเจอเขาแล้วก็ตะลึงในความงามของเขาแล้วก็แบบ
แต่งเพลงนี้
มีจินตนาการของตัวเองว่าอยากจะหยุดเวลาไว้
ค่ะ
ให้เราจะอยู่กับเขาสองต่อสองอะไรเงี้ยแล้วก็แบบบอกรักเขาโดยที่โดยที่เขารู้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมก็บอกรักผ่านบทเพลงที่เราร้องออกไปนะครับผมก็เป็นแบบ
ค่ะ
miracle แล้วก็แล้วก็จะมี ซี จี ด้วยเป็นแบบว่าดวงดวงพระจันทร์มีดวงดาวด้วยอะไรเงี้ยก็ก็เป็นเป็นความแปลกใหม่ของ MV กันครับผม
ค่ะเป็นพิมพ์ไว้ในใจอะไรเงี้ย
พิมพ์ไว้ในใจครับ
เห็นบอกว่าเมื่อเช้าไม่ดีดกีตาร์
อ่ามีดีดกีตาร์ด้วยครับก็ไม่เคยถ่าย
ค่ะ
MV ดีดกีตาร์มาก่อน <laughs> นะครับก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันครับ
ค่ะถ้าสมมติมีคนมา ร้องเพลงนี้ให้ฟังน้องซีรู้สึกไงบ้างคะ
คือฟังเพลงแล้วตอนแรกอะก็มีคนกระซิบมาบอกเฮ้ยเนี่ยได้ยินเพลงเขาหรือยังเพลงเขาเพอนะแล้วเขาแต่งเองด้วยแล้วก็แบบเออยังเลยค่ะแต่วันนี้คงได้ฟังทั้งวันอยู่แล้วค่ะก็ได้ฟังทั้งวันจริงๆค่ะเพลงเขาเพราะจริงๆคือแบบฟังแล้วเป็นเพลงน่ารักอะค่ะแบบยิ้มยิ้มซึ้งซึ้งอะไรอย่างเงี้ยอืม
เออแล้วฟังเลยค่ะ ค่ะ ค่ะถ้าถ้ามีหนุ่มมาร้องให้อย่างงี้นะคะชีวิตจริง
เอ้ยก็ก็ดีนะคะ <laughs> เขิน
โอ้โห
เขิน
ครับ
ค่ะน้องกันได้ร้องให้ใครบ้างไหมคะชีวิตจริงเลย
ค่ะ
ร้องให้แฟนคลับไปแล้วครับร้องไปแล้วร้องงานงานอีเวนต์ต่างๆก็ตอนนี้ออกไปสองอีเวนต์ละนะครับหลังจากออกมาจากละครเวทีก็ได้มีโอกาสมีอีเวนต์มากขึ้นแล้วก็โปรโมทซิงเกิลใหม่มากขึ้นครับผม
ค่ะ ค่ะจะมีฉากกุ๊กกิ๊กกันอะไรกันไหมคะ
กุ๊กกิ๊กฮะก็คงจะมีแบบใกล้ชิดกันบ้างเล็กน้อยครับผมแต่ว่าเขินครับเขินเขิน
ถามพี่พี่เขินเลย
ทำไมพี่ไม่เขิน
พี่เขาไม่เขินพี่เขาแบบว่านี่ไงเขา
ไม่เพราะว่าพี่มัวแต่จ้องมัวแต่จ้องคาง
พี่เขามองคางผมอ่ะเขาไม่มองตาผมอ่ะ
ไม่คือเราต้องหาจุดโฟกัสไว้ค่ะคือหนูแบบคือต้องเป็นภาพหยุดนิ่งเราห้ามกระพริบตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือจะต้องแบบจ้องเอาไว้คือเป็นหุ่นเป็นหุ่นก็เลยแบบ
พี่โกงครับพี่โกง
แหม
อืม
มองคางละกัน
เออ
ไม่กล้าสบตาอย่างนี้
อืม ใช่ไม่กล้าสบตาน้อง
ทำไมล่ะคะ
เขิน
แพ้ความเข้ม โอ้แซว
<laughs> ค่ะ
ครับ
จ้าจ้า
ซีนต่อไปจากนี้จะเป็นซีนอะไรคะเล่าให้ฟังนิดนึง
เป็นซีนอะไรครับอ๋อเป็นซีนนี่เหมือนกับ เมื่อเช้านี่จะเป็นซีนที่เจอที่เขาเดินแบบอยู่แล้วก็ตอนต่อไปจะเป็นซีนที่แบบว่าอยู่ในผับละ
ค่ะ
ก็จะมาเขาก็จะมาแบบปาร์ตี้กับเพื่อนๆเขาอะไรเงี้ยฮะแล้วก็หลังมาเจออีกแล้วแล้วก็มาตกตะลึงในความงามอีกแล้วนะครับ
บังเอิญจังเลย
ใช่บังเอิญทุกครั้งเลย
อืม สวยมาก
ค่ะ
ที่สุด นะครับ
พอเถอะ
นี่ให้ตังค์กันกี่บาทเนี่ย
พอเถอะโอนให้
ค่ะ
นะฮะ
พี่นะ
เออ
เราต้องติดตามดูนะคะว่าจะหวานขนาดไหนเนาะ MV นี้อ่ะน้องกันฝาก
ค่ะ
ครับก็ฝากซิงเกิลนะครับผมพิมพ์ไว้ในใจนะครับตอนนี้ดาวน์โหลดได้แล้วนะครับดอกจันหนึ่งสองสามสองสามหนึ่งศูนย์นะครับส่วน MV ครับฝากหนะครับ
ค่ะฝากด้วยค่ะ MV นะคะพิมพ์ไว้ในใจนะคะดาวน์โหลดยังไม่ได้นะคะก็รอดูกันแล้วกันค่ะเพราะว่าตั้งใจกันทั้งคู่นะคะออกมาก็หวังว่าจะออกมาดูดีแล้วก็ทุกคนน่าจะชอบกัน
ครับผม ใช่ครับ
ค่ะ
ชอบ Gun Napat หรือว่า
ชอบกัน
ชอบ
และก็ชอบ MV ของกันด้วย
ใช่แล้วก็ชอบพี่ยิปซีด้วยครับผม
พูดผิดพูดถูกแล้วน้องกัน
เออ ครับเดี๋ยวยิปโซเดี๋ยวยิปซีครับผมงงครับตอนแรกผมผมถามพี่ก่อนว่าพี่ครับคนนี้ยิปโซ ผมจำชื่อไม่ได้
ค่ะและซีเองอยากให้ฝากก็มีซิทคอมกับ
ครับผม
Exact ด้วยนี่
อ๋อมีซิทคอมค่ะเฮงเฮงค่ะแล้วก็เร็วๆนี้น่าจะมีละครให้ดูกันค่ะ
เฮงเฮงเฮง ติดตามด้วยเนาะ
ติดตามด้วย
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
บอกไม้บนมือค่ะ แต่พี่ซี
อืม อ่าครับครับครับ พร้อมแล้วบอกนะพี่ ครับ อ้าวแรงกว่านี้หน่อยแรงกว่านี้หน่อย ข้างหลังข้างหลัง ข้างข้างข้างหลัง อ่าดีมาก มือมือ แกงสาวๆนางแบบเบาไปนะเบาไปนะแรงอีกหน่อย ยิปซีเบาลงนิดนึงยิปซีเบาลงนิดนึง อ่าให้เพื่อนเขาแรงไปนะเราหวานหวานให้เพื่อนเขาแรงแรงไปอ่า สูงสูงหลังสองคน อ่าแรงกันออกแรงกันออกนี่ไปก่อน การ ครับ ตรงนั้นมันต้องวางอยู่ที่เป็นหมดเลย